บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ในขณะนี้เซียวซูหลันรู้สึกว่าโลกทัศน์ของเธอทั้งหมดพลิกคว่ำไปแล้ว เธอนึกไม่ถึงว่าเย่เฉินจะไม่ใช่แค่เพียงนายน้อยของตระกูลเย่ในเหยียนชิงเท่านั้น แต่ยังมีโศกนาฏกรรมและการสมคบคิดอันยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลังประสบการณ์ชีวิตของเขาอีกด้วย ตระกูลเย่ในเหยียนชิงถือเป็นตระกูลใหญ่ที่สุดตระกูลหนึ่งของประเทศแล้ว และพ่อแม่ของเย่เฉินถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในแวดวงชาวจีนทั้งในประเทศและต่างประเทศในเวลานั้น แต่แม้แต่คนอย่างพวกเขาเองก็ไม่สามารถเผชิญหน้ากับศัตรูที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาได้ เพื่อให้แน่ใจว่าเย่เฉินจะปลอดภัย พวกเขายังต้องจัดการให้เย่เฉินไปอาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าภายใต้ชื่อปลอม หลังจากที่เขาเสียชีวิต แล้วศัตรูที่อยู่ข้างหลังเขาเป็นสัตว์ยักษ์ชนิดใดกันนะ ในขณะนี้เซียวซูหลันไม่สนใจที่จะคิดถึงวิธีที่เย่เฉินโกหกเธอในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอีกต่อไป เธอถามด้วยความกังวล องค์กรนั้นยังตามล่าเย่เฉินอยู่อีกเหรอ ถูกต้องแล้ว ถังซือไห่พยักหน้าอย่างหนักและพูดอย่างจริงจัง ถ้าพวกเขารู้ว่าคุณชายน้อยยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ พวกเขาก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อล่าเขา เซียวซูหลันกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวและพูดด้วยความโกรธ เห็นได้ชัดว่าในตอนนั้นเย่เฉินเป็นเพียงเด็ก พวกเขาจะเกลียดชังเด็กได้ขนาดไหนกัน เขาต้องทนทุกข์ทรมานมามาก ตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ทำไมอีกฝ่ายถึงไม่ยอมปล่อยเขาไป ถังซือไห่ส่ายหัวและยิ้มอย่างขมขื่น คุณนายเย่คนจำนวนมากในโลกนี้ไม่มีเหตุมีผล เป็นเวลาหลายปีที่อีกฝ่ายต้องการให้ท่านชายและพ่อแม่ของเขาหายไปจากโลกนี้ การถอนรากถอนโคนคือสิ่งที่พวกเขายืนกรานมา มีอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ถังซือไห่ไม่สามารถบอกใครได้ อูเฟยเยี่ยนสงสัยมาตลอดว่าผู้หญิงที่ตายไปพร้อมกับเย่ฉางอิง โดยน้ำมือของฉางเซิงโปไม่ใช่อันเฉิงฉีเอง เธอไม่เคยละทิ้งการตามหาเย่เฉินหรือติดตามตระกูลอันมานานหลายปี และแม้กระทั่งพยายามที่จะกำจัดตระกูลอันในนิวยอร์กด้วยซ้ำ ความจริงแล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อล่อลวงอันเฉิงฉี แม่ของเย่เฉินให้มาปรากฏตัว หากอูเฟยเยี่ยนรู้ว่าเย่เฉินยังมีชีวิตอยู่ เธอจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลอบสังหารเย่เฉิน เพราะอูเฟยเยี่ยนรู้ว่าตราบใดที่อันเฉิงฉียังมีชีวิตอยู่ เธอจะต้องปรากฏตัวทันทีที่เธอพบเย่เฉินกำลังจะถูกฆ่า เซียวซูหลันจ้องมองถังซือไห่ในเวลานี้และถามเขาว่าจุดประสงค์ของการที่พ่อบ้านถังมาพบฉันคืออะไร เพื่อบอกความลับที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ให้ฉันฟังหรือเปล่า เย่เฉินขอให้คุณมาหรือเปล่า เปล่า ถังซือไห่กล่าวอย่างจริงจังว่าที่ฉันกล้ามาหาคุณนายเย่ในวันนี้ ตัวคุณชายเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ ที่มาหาคุณนายเย่เพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณ เรื่องนี้อาจจะยาก แต่ฉันยังคงขอร้องคุณนายเย่ว่าอย่าได้ปฏิเสธเลย เซียวซูหลันรีบกล่าว คุณไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น ถ้าฉันสามารถช่วยเย่เฉินในเรื่องนี้ ฉันก็เต็มใจที่จะรับมันไม่ว่าจะต้องแลกมาเท่าไหร่ก็ตาม ถังซือไห่ปรับการหายใจของเขา จากนั้นมองเข้าไปในดวงตาของเซียวซูหลัน แล้วพูดอย่างจริงจัง คุณนายเย่ฉันหวังว่าคุณจะหายไปจากโลกของคุณชายน้อยสักพัก หายไป เซียวซูหลันถามด้วยความหวาดกลัว ทำไมคุณถึงอยากให้ฉันหายตัวไป แม้ว่าฉันจะไม่สามารถช่วยเขาแก้แค้นได้ ฉันก็ยังสามารถสนับสนุนเขาและอยู่เคียงข้างเขาได้ ถังซือไห่ส่ายหัวช้าๆ และพูดอย่างจริงจัง คุณนายเย่คุณไม่รู้หรอกว่าศัตรูของคุณชายนั้นน่ากลัวขนาดไหน ตราบใดที่คุณยังอยู่เคียงข้าง คุณชาย เขาจะไม่มีวันปล่อยมือ และเผชิญหน้ากับศัตรูได้อย่างแท้จริง เมื่อศัตรูของเขาพบเขาคุณและครอบครัวของคุณจะกลายเป็นภาระของเขา เซียวซูหลันขมวดคิ้วและถามด้วยความสับสน ไม่ว่าคนเหล่านี้จะมีพลังอำนาจเพียงใด พวกเขาจะยิ่งใหญ่กว่ากฎหมายได้ยังไง เย่เฉินไม่สามารถโทรเรียกตำรวจได้หรือ เขาไม่สามารถแสวงหาการคุ้มครองทางกฎหมายได้เลยหรือ ถังซือไห่ยิ้มและถามนางว่า คุณนายเย่ ถ้าฉันบอกว่าศัตรูของคุณชายมีทหารหน่วยกล้าตายหลายหมื่น หรือหลายแสนคนที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตคุณชายทุกเมื่อ คุณคิดว่ากฎหมายจะปกป้องเขาได้ไหม บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าฉันจะบอกคุณว่านักฆ่าพวกนี้กระจายตัวอยู่ทั่วโลก ซ่อนเร้นและไร้ที่ติ และสามารถตั้งข้อกล่าวหาฆ่าตัวตายต่อคุณชายและครอบครัวของเขาได้ทุกเมื่อ คุณคิดว่ากฎหมายจะยังปกป้องเขาได้อีกไหม หากฉันบอกคุณว่าศัตรูของเขานั้นเป็นสัตว์ประหลาดแก่ที่มีชีวิตอยู่มานานกว่า สี่ร้อย ปี มีพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่และโหดเหี้ยม คุณยังคิดว่ากฎหมายจะปกป้องเขาได้ไหม เซียวซูหลันตกใจและเผลอหลุดปากออกมา นี่มัน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่มันโลกแห่งความจริงไม่ใช่ตำนาน หรือในนิยายเป็นไปได้ยังไงที่คนคนหนึ่งจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง สี่ร้อย ปี และมีพลังวิเศษอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ หลังจากนั้นเธอสังเกตเห็นบางอย่าง และสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างเย็นชาทันที เธอพูดอย่างจริงจัง ถ้าพ่อบ้านถังคิดว่าฉันไม่คู่ควรกับเย่เฉิน หรือถ้าเย่เฉินคิดว่าฉันไม่คู่ควรกับเขา คุณสามารถบอกฉันได้ โดยตรงตราบใดที่คุณพูดความจริง ฉันเซียวซูหลันสามารถออกจากบ้านได้ทุกเมื่อและทุกที่โดยไม่ลำบาก แต่คุณใช้เหตุผลแบบนั้นเพื่อหลอกฉัน คุณไม่คิดว่ามันไม่ไร้สาระเหรอ ถังซือไห่ยิ้มขมขื่น คุณคือคุณนายเย่ภรรยาที่ถูกกฎหมายของคุณชายน้อยของเรา คุณชายน้อยของเราอดทนอยู่ในบ้านของคุณมาหลายปีแล้ว และทั้งหมดนี้ก็เพื่อคุณ ไม่เช่นนั้นแม้ว่าตระกูลเย่จะไม่ให้ความช่วยเหลือเขาเลย แต่ด้วยนิสัยของเขาคนที่ต้องเคลื่อนย้ายอิฐในไซต์ก่อสร้าง แม้ว่าเขาจะอาศัยและกินอยู่ในไซต์ก่อสร้างตลอดทั้งวัน เขาก็ต้องไม่มีข้อตำหนิและสนุกกับมัน แล้วคุณชายจะคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเขาได้อย่างไร เซียวซูหลันรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นสมเหตุสมผล ดังนั้นนางจึงถามอีกครั้ง แล้วคุณตั้งใจจะแต่งคำเหล่านี้ขึ้นมาทำไม ถังซือไห่ถอนหายใจราวกับว่าเขาแก่ตัวลงสองสามปีในทันที และถอนหายใจ คุณนายเย่โลกใบนี้มีหลายแง่มุม และโลกที่คุณอาศัยอยู่เป็นเพียงหนึ่งในนั้น ดังนั้นคุณจึงไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณชาย แต่แม้ว่าคุณจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณชาย แต่นี่เป็นเพียงด้านที่สองของโลก โลกใบนี้มีสามด้านภายใต้ด้านที่สามผู้คนบางคนสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยปี โดยไม่แก่ชราและมีความสามารถที่เหนือกว่าคนธรรมดา เช่นเดียวกับตำนานตะวันออกหรือตะวันตกที่คุณเคยอ่านหรือเคยได้ยินมา หลายสิ่งในนั้นไม่ใช่แค่จินตนาการของคนโบราณ เซียวซูหลันตกตะลึงและชั่วขณะหนึ่งนางไม่รู้ว่าจะเชื่อเขาหรือไม่ จากมุมมองโดยใช้เหตุผลสิ่งที่ถังซือไห่พูดนั้นไม่สมเหตุสมผลและไม่น่าเชื่อถืออย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามจากมุมมองทางอารมณ์ของเธอเมื่อถังซือไห่พูดแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการโกหกเลยและเขาก็จริงใจอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่านางยังคงสับสนถังซือไห่จึงพูดกับอาจารย์จิงชิงที่อยู่ข้างๆเขาว่าอาจารย์จิงชิงท่านบังเอิญเป็นด้านที่สามของโลกนี้โปรดให้คุณนายเย่ได้ดูหน่อยเถอะ อาจารย์จิงชิงพยักหน้าประสานมือเข้าด้วยกันและกล่าวกับเซียวซูหลันว่าอมิตาภะเนื่องจากโยมไม่เชื่ออาตมาจึงกล้าที่จะให้โยมเห็นถึงความหมายของการฝึกฝนบำเพ็ญตน หลังจากนั้นเขาก็มองดูช่อดอกไม้ที่ผู้แสวงบุญนำมาถวายที่วัดเมื่อไม่กี่วันก่อน ช่อดอกไม้เหล่านั้นเป็นดอกไม้จากเรือนกระจกที่ปลูกในเรือนกระจกทั้งสิ้นในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บนั้นไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานเพียงหนึ่งหรือสองวันมันก็จางหายและเหี่ยวเฉาและกลายเป็นสิ่งไร้ชีวิต เขาเดินไปข้างหน้าหยิบช่อดอกไม้ขึ้นมาอย่างอ่อนโยนจากนั้นมาหาเซียวซูหลันยื่นดอกไม้ให้เธอและถามว่าขอโทษทีคุณโยมดอกไม้เหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ไหม เซียวซูหลันส่ายหัวด้วยความสับสนพวกมันแห้งเหี่ยวไปแล้วอย่างนี้พวกมันจะยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร หลังจากนั้นเธอก็ถอนหายใจด้วยความเสียใจถ้าดอกไม้ที่เพิ่งตัดสดๆเหล่านี้ถูกวางไว้ในที่อบอุ่นแล้วจุ่มลงในน้ำพวกมันอาจจะอยู่ได้อีกหลายวันแต่ถ้าวางไว้ในห้องโถงพุทธศาสนาโดยตรงมันจะหนาวมากและจะเหี่ยวเฉาอย่างแน่นอน อาจารย์จิงชิงพยักหน้า อมิตาภะดวงตาของคุณโยมเต็มไปด้วยความเมตตาและคุณก็เป็นเหมือนดอกไม้และต้นไม้นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นเขาได้รวบรวมพลังจิตวิญญาณจำนวนเล็กน้อยในร่างกายของเขาไว้ที่ปลายนิ้ว แล้วสัมผัสช่อดอกไม้ในมือของเซียวซูหลันอย่างอ่อนโยน และพูดอย่างจริงจัง คุณโยมโปรดมองดูอีกทีมันกลับมามีชีวิตแล้ว บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่เซียวซูหลันจะได้ทันโต้ตอบคำพูดของอาจารย์จิงชิงที่ว่ามันกลับมามีชีวิตแล้ว นางก็เห็นช่อดอกไม้แห้งตรงหน้ากลับมีชีวิตขึ้นมาทันใด ช่อดอกแห้งซึ่งเดิมทีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเทา กลับมีสีสันสวยงามขึ้นมาทันใดนั้น กิ่งก้านและกลีบดอกที่แห้งก็กลับมาอวบอิ่ม สดชื่น และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เซียวซูหลันตกตะลึงมาก เพราะเธอไม่เคยเห็นฉากเช่นนี้ในชีวิตมาก่อน ในความเข้าใจของเธอความเหี่ยวเฉาของชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่อาจกลับคืนได้เลย เหตุใดมันจึงสามารถฟื้นคืนพลังชีวิตได้ภายใต้อิทธิพลของคำพูดของอาจารย์จิงชิง เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ได้พลิกกลับการศึกษาที่เธอได้รับมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับโลก จากนั้นช่อดอกไม้ในอ้อมแขนของนางก็เริ่มส่งกลิ่นดอกไม้อ่อนๆกลิ่นหอมนี้สดชื่นและเป็นธรรมชาติมาก มันคงไม่ใช่มายากลอย่างแน่นอน นางตกใจมากและจ้องมองอาจารย์จิงชิงด้วยตาที่เบิกกว้าง นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง นักเวทจะมีพลังเวทมนต์ที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้ได้อย่างไร อาจารย์จิงชิงกล่าวอย่างใจเย็น อมิตภะต่อหน้าท่านหนุ่มเย่ความสามารถของอาตมาคงเป็นแค่หยดน้ำในทะเลเท่านั้น เซียวซูหลันยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก เธอเผลอพูดออกไปว่า ท่านหมายความว่าเย่เฉินก็มีความสามารถนี้ด้วยเหรอคะ แน่นอน อาจารย์จิงชิงพยักหน้าและกล่าวว่า อาตมาเคยบอกไปแล้วว่าสามีของคุณโยม มีชะตากรรมที่หายากในการเป็นมังกรที่ผงาดขึ้นสู่ท้องฟ้า หากความสามารถของอาตมาเปรียบเสมือนการสร้างอาคารสูงบนพื้นดินที่ราบเรียบ ความสามารถของเขาก็เปรียบเสมือนการทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า โอ้พระเจ้า จิตใจของเซียวซูหลันสับสนและนางก็เผลอพูดออกไป เป็นไปได้ยังไงดิฉันอยู่กับเขามานานขนาดนี้ทำไมถึงไม่รู้สึกอะไรเลย ถังซือไห่ข้างๆกล่าวว่า คุณนายเย่จริงๆแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชีวิตของคุณก็มีเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เพียงแต่บางครั้งสมองของคุณก็อาจจะหาเหตุผลมาสนับสนุนให้กับเรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้โดยอัตโนมัติ หากคุณลองคิดดูดีๆ คุณควรจะนึกถึงหนึ่งหรือสองเรื่องได้ ปาฏิหาริย์ต่างๆ เซียวซูหลันครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ทักษะของเย่เฉินเป็นปาฏิหาริย์ อ้อยังมีครั้งที่พ่อของฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วย หมอบอกว่ากระดูกสันหลังของเขาหักและเป็นอัมพาตตั้งแต่เอวลงไปแล้ว ในท้ายที่สุดเย่เฉินก็พบซือเทียนฉีหมอเทพเพื่อรักษาเขา ถังซือไห่ถามกลับว่า คุณนายเย่คุณก็เป็นคนที่ได้รับการศึกษาระดับสูงเหมือนกัน ใจเย็นๆและคิดให้ดีก่อนในโลกนี้ มีผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนจีน คนไหนบ้างที่สามารถรักษาอาการอัมพาตครึ่งล่างแบบถาวร ตั้งแต่เอวลงไปได้ ไม่ต้องพูดถึงแพทย์แผนจีน แพทย์แผนตะวันตก และแม้แต่แพทย์จากชนเผ่าใหญ่ๆทั่วโลกก็ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ เซียวซูหลันถามกลับด้วยความประหลาดใจ แล้วคุณหมายความว่าอาการอัมพาตครึ่งล่างระดับสูงของพ่อ ฉันได้รับการรักษาโดยเย่เฉินงั้นเหรอคะ แน่นอน ถังซือไห่กล่าวว่า ท่านชายผู้นี้มีพลังวิเศษเป็นของตัวเอง เขาสามารถปรุงยาที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งไม่มีหมอคนไหนในโลกสามารถปรุงได้ คนร่ำรวยหลายคนถึงกับเสนอเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อซื้อยาหนึ่งเม็ด และท่านชายน้อยใช้พลังนั้นเพื่อรักษาพ่อของคุณ ในที่สุดเซียวซูหลันก็เข้าใจ เมื่อใดก็ตามที่เธอเผชิญกับความยากลำบาก เย่เฉินจะปรากฏตัวขึ้นมาในทันทีเสมอ เมื่อตอนถูกแยกออกจากตระกูลเซียว เธอก็รู้สึกทันทีว่าผู้ยิ่งใหญ่ในจินหลิงทุกคนกำลังช่วยเหลือเธอ และยังมีเฟยเค้กซินคุณหนูและผู้นำตระกูลเฟยชาวอเมริกัน ผู้มีทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยพันล้านดอลลาร์ แต่อีกฝ่ายกลับเป็นห่วงเธอเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเย่เฉินสินะ เมื่อเธอคิดถึงเรื่องที่เย่เฉินถูกเก็บซ่อนอยู่ในความมืดมิดมานานหลายปี และเย่เฉินต้องปกปิดตัวตนและความแข็งแกร่งของตนมานานหลายปี และต้องทนทุกข์กับความอยุติธรรมและความดูถูกเหยียดหยามมากมาย เธอก็รู้สึกเศร้าและอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาออกมาสองสาย แต่นางยังคงไม่เข้าใจ จึงถามถังซือไห่และอาจารย์จิงชิงว่า ในเมื่อพวกท่านทุกคนพูดว่าความแข็งแกร่งของเย่เฉินแข็งแกร่งกว่าอาจารย์จิงชิง เขาไม่สามารถเอาชนะตัวประหลาดเก่าแก่ตัวนั้นได้เลยหรือคะ บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ถังซือไห่ยิ้มขมขื่นและกล่าวว่า เท่าที่ฉันรู้ด้วยความแข็งแกร่งของท่านชายน้อยในปัจจุบัน ไม่ต้องพูดถึงเขาหนึ่งคน แม้ว่าจะมีสามหรือห้าคน พวกเขาก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตัวประหลาดเก่าแก่ตัวนั้น หลังจากนั้นเขาก็จ้องไปที่เซียวซูหลันด้วยดวงตาที่เหี่ยวเฉาแต่แจ่มใสคู่หนึ่ง และทอดถอนหายใจ คุณนายเย่นี่เป็นสาเหตุที่ฉันต้องการให้คุณออกจากคุณชายชั่วคราว เหตุผลที่คุณชายไม่ได้บอกความลับเหล่านี้กับคุณก็คือ เขาคงไม่อยากให้คุณเกี่ยวข้องแม้ว่าสิ่งนี้จะปกป้องคุณ แต่มันก็สร้างแรงกดดันให้กับเขาอย่างมาก และเบี่ยงเบนพลังงานของเขาไปมากเช่นกัน เหมือนกับแม่ของคุณ คุณหมาหลัน เธอหายไปพักหนึ่งฉันเชื่อว่าคุณน่าจะยังจำได้ใช่ไหม เซียวซูหลันพยักหน้า ฉันจำได้แม่ของฉันบอกว่าเธอถูกแชร์ลูกโซ่โครงสร้างพีระมิดหลอก ไม่เชิง ถังซื่อไห่ส่ายหัวแล้วพูดว่าแม่ของคุณขโมยบัตรธนาคารของคุณชาย บัตรธนาคารนั้นมีเงินหนึ่งหมื่นล้านหยวนที่นายของเราได้มอบหมายให้ฉันมอบให้กับคุณชาย หลังจากที่แม่ของคุณลองใส่รหัสผ่านของบัตรแล้ว เธอก็โอนเงินทั้งหมดในบัตรให้กับตัวเอง คุณชายกลัวว่าตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผย จึงโกหกว่าบัตรนั้นเป็นบัตรธนาคารปลอมที่แก๊งทำขึ้น เพื่อที่แม่ของคุณจะคลายความกังวลของเธอไปเสียที เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากปล่อยให้ตำรวจจับกุมแม่ของคุณ และนำเธอไปขังในศูนย์กักขังเป็นเวลา สองถึงสาม วัน แต่เขาไม่คาดคิดว่าคุณย่าของคุณ และลูกพี่ลูกน้องของคุณจะถูกขังในห้องขังเดียวกันในตอนนั้น ซึ่งทำให้แม่ของคุณได้รับบาดเจ็บจากน้ำมือของพวกเขา เมื่อเซียวซูหลันได้ยินเช่นนี้ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อน แต่ไม่นานก็รู้ว่านี่เป็นสไตล์ปกติของแม่ตัวเอง ถ้านางเห็นว่าเย่เฉินมีเงินนับหมื่นล้านในบัตรธนาคารจริงๆ เธอคงโอนมันไปก่อนอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็รู้สึกละอายใจมากทันที ปรากฏว่าเธอกับพ่อแม่ของเธอไม่เพียงแต่ต้องพึ่งพาการคุ้มครองลับของเย่เฉินเท่านั้น แต่เขายังต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายกับครอบครัวเธออีกด้วย เย่เฉินเองก็มีเรื่องบาดหมางกันอย่างรุนแรง ไม่เพียงแต่ครอบครัวของเธอจะไม่สามารถช่วยเขาได้เท่านั้น แต่ครอบครัวเธอยังกวนใจเขา และยังเป็นตัวถ่วงเขาอีกด้วย ทันทีที่เธอคิดถึงเรื่องนี้ เธอก็เข้าใจว่าทำไมถังซื่อไห่ถึงต้องการให้เธอออกจากเย่เฉิน ครอบครัวของเธอไม่ได้ช่วยเย่เฉินเลย แต่ยังทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก แทนที่จะทำอย่างนี้ การทิ้งเย่เฉินไปกลับกลายเป็นการช่วยเขามากกว่า อย่างน้อยก็จะไม่ยับยั้งเขาไว้ หรือรบกวนพลังของเขาอีกต่อไป ณ จุดนี้เธอเริ่มร้องไห้แล้วรู้สึกอกหักและอับอาย แต่ที่มากกว่านั้นคือความไม่เต็มใจ นางรู้สึกทุกข์ใจเพราะรู้สึกสงสารต่อชะตากรรมอันน่าเศร้าของเย่เฉินและความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอรู้สึกละอายใจเพราะรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะภรรยาที่ดีเท่าที่ควร ไม่ได้ช่วยให้สามีระบายความกังวลใจ และต้องคอยช่วยเหลือสามีในความลับเสมอ ขณะที่พ่อแม่มักทำให้เขาเดือดร้อนอยู่เสมอ ส่วนที่นางลังเลนั้นเป็นเพราะนางตระหนักในใจว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อความปลอดภัยของเย่เฉินและบนเส้นทางแห่งการแก้แค้นของเขา นางไม่สามารถอยู่และยับยั้งเขาไว้ได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงถามถังซื่อไห่ว่า คุณอยากให้ฉันทิ้งเย่เฉินยังไง ฉันควรแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องนี้แล้วฟ้องหย่าหรือแค่จากไปโดยไม่บอกลา ถังซื่อไห่รีบกล่าว แน่นอนว่าควรจากไปโดยไม่บอกลาไม่เช่นนั้น หากยื่นฟ้องหย่ามันจะกระทบกระเทือนจิตใจของคุณชายอย่างมาก และจะส่งผลต่อการฝึกฝนและความคิดของเขา เซียวซูหลันถามอีกครั้ง ถ้าฉันออกไปโดยไม่บอกลาเขาจะตามหาฉันไหม ถังซื่อไห่กล่าวว่า อย่ากังวลเรื่องนี้เลยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ฉันเองก็เคยจากไปโดยไม่บอกลาด้วยเหตุผลบางประการ ในเวลานั้นฉันก็กลัวว่าคุณชายจะพบตัวเองเช่นกัน ฉันจึงไปยังสถานที่ที่คุณชายจะหาฉันไม่พบ สถานที่นั้นคือเกาะตาฮิติ ซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวที่ห่างไกลจากโลกภายนอก แต่โปรดวางใจได้ว่าที่นั่นมีสภาพแวดล้อมที่ดีมาก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยมาก เราจะจัดเตรียมทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการใช้ชีวิตที่นั่น เพื่อให้คุณและพ่อแม่ของคุณสามารถใช้ชีวิตที่นั่นอย่างเงียบสงบและสวยงามได้ เซียวซูหลันยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าคุณจะเตรียมตัวมาเป็นเวลานานแล้วสินะ หลังจากนั้นเธอก็ถอนหายใจและถามว่า ฉันจะมีโอกาสได้พบกับเย่เฉินในอนาคตหรือไม่ ถังซื่อไห่กล่าวว่า เรื่องนั้นอย่ากังวลเลย คุณนายเย่